สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดซูชิครับซูชิโรล California maki ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยครับผม นี่คือไม้ห่อข้าวครับหรือเสื่อห่อข้าว ไข่หวานปูอัด อะโวคาโดกุ้งต้มหน่อไม้ฝรั่ง ข้าวซูชิปรุงรส แล้วก็ไข่กุ้งครับผม เดี๋ยวเรามา นี่โนรีครับหรือสาหร่ายแผ่นครับผม แผ่นใหญ่หักครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา เบิ่งวิธี การห่อการโรลกันเลยครับผม ไม้มากีนี่เราสิ ห่อฟิล์มใสไว้ครับเพื่อบ่ให้ ข้าวมันติดไม้ครับเวลาห่อครับผม พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เอาโนรีวางไว้ครับต้องเอา ทางเรียบๆครับ วางลงข้างล่างแล้วเอาทางหยาบๆหงายขึ้นครับ แล้วก็ใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไป ข้าวไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณ แล้วเราก็ขี้เบาๆครับบ่ต้องกดแน่น ถ้ากดแน่นแล้วมันสิบ่อันนั้นครับก็ ขี้ให้มันทั่วแผ่นครับ เมื่อเราเรียบร้อยแล้วเราก็ กลับด้านครับ กลับด้านเอาด้านที่นี่ขึ้นมาแล้วก็เอา ใส่ว่างครับเป็นหน่อไม้ฝรั่งไข่หวาน ปูอัด แล้วก็อะโวคาโดครับ อันนี้ที่เฮ็ดให้เพิ่มความมันหอมของอะโวคาโดขึ้นมาครับที่ให้ใส่แซ่บครับ แล้วก็กุ้งต้มเรียงลงไปครับผม เรียบร้อยแล้วเราก็ เริ่มม้วนกันเลยครับ การม้วนก็ง่ายๆค่อยๆเฮ็ดครับผมดึงเบาๆกดเบาๆนี่ครับ ง่ายๆ ก็ติดได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตบหัวตบท้ายเพื่อให้มันแน่นครับ นี่ ห่อแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้ครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็ สิมาตัดครึ่งครับ การตัด เราต้องเอามีดชุบน้ำครับ นี่แบบนี้ครับเอาปลายมีดจุ่มแล้วก็แงนมันขึ้นครับ นี่เพื่อเวลาตัดมันสิเข้าสิบ่ได้ ติดมีดครับเราก็กะแล้วก็ตัดครึ่งครับอันนี้ผมสิตัด8ครับสิพอดีคำ ตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งครับง่ายๆครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับ นี่ครับ มีดก็ชุบน้ำ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็ เมื่อเราตัดแล้วเราก็เอาไม้เสื่อห่อข้าวเรามา กดเบิ่งอีกจักหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไป เราสิมา คลุกไข่กุ้งครับผม การคลุกไข่กุ้งนี่สิให้คลุกง่ายๆเราต้อง ใส่เป็นกล่องหรือเป็นจานแบนๆก็ได้ครับ นี่เทลงไปครับ เพื่อเวลาเราคลุกมันสิได้กระจาย แล้วก็เราก็แบ่งออกมาครึ่งหนึ่งครับ เราสิคลุกทีละ4คำครับ นี่โดยการคลุกแบบนี้ครับก็คือนำไปคลุกแบบนี้ครับ นี่ครับผมแล้วก็ตาม ถ้ามันบ่ติดถ้าคลุกแล้วมันบ่ติดก็เราสามารถที่เอา จับยกขึ้นมาแล้วก็เอามาทาๆได้อีกจักหน่อยครับ นี่เรียบร้อยครับผมแล้วเรามา ลองจัดใส่จานเบิ่งครับว่าหน้าตาสิออกมาเป็นแนวใดครับผม เฮ็ดง่ายๆครับไผๆก็เฮ็ดกินเองได้อยู่บ้านครับผม วัสดุอุปกรณ์ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับบ่แพงครับทุกมื้อนี้ ของทุกอย่างมีสำเร็จรูปแล้วครับ นี่ครับเราก็มาเรียงใส่จานครับ กินคู่กับขิงดองพร้อมวาซาบิ หลายๆคนมักครับผมนี่ครับผม เรียบร้อยหน้าตาก็สิประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามา เพิ่มมายองเนสใส่หัวจักหน่อยครับเพื่อสิได้รสชาติ เพิ่มขึ้นอีกครับผมนี่ใส่มายองเนสผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม California maki ครับ ง่ายๆครับ ห่อง่ายๆสไตล์คนก้นครัวครับผมเอามาฝากพี่ฝากน้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่นะครับผม มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ